Z T V.
XPENG ประเทศไทยผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ XPENG เปิดตัวแบรนด์ XPENG และยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ G หก อย่างเป็นทางการ XPeng G หก คือยานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะแบบ Ultra Smart เอส ยู วี คูเป้ ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบจากนักเขียนนิยายไซไฟ เป็นยานยนต์ไฟฟ้าแบบมอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง โครงสร้างบริเวณประตูแบบ สาม ชั้น มีความกว้างเป็นพิเศษ เพื่อปกป้องแบตเตอรี่จากการชนด้านข้างได้ดียิ่งขึ้นแบ่ง สอง รุ่นย่อย คือ G หก Standard Range ชาร์จไฟเต็มขับได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยห้า กิโลเมตร และ G หก Long Range ชาร์จไฟเต็มขับได้ไกลสุด หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ห้องโดยสารตกแต่งล้ำสมัย อัปเดตทั้งเฟิร์มแวร์ และซอฟต์แวร์ อัตโนมัติผ่านระบบออนไลน์ ช่วยให้มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยตลอดเวลา ทำให้ผู้ขับได้ใช้สิ่งที่ใหม่และทันสมัยก่อนใคร XPeng ประเทศไทยพร้อมตอกย้ำความมุ่งมั่นในการทำตลาดในประเทศไทย โดยแต่งตั้งพาร์ทเนอร์จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการกลุ่มแรกในประเทศไทย ในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ตลอดจนจังหวัดหลักในแต่ละภูมิภาค สิบสอง แห่ง พร้อมนำเสนอมิติใหม่แห่งการเดินทางอย่างยั่งยืน สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในประเทศไทยได้อย่างลงตัวค่ะ